วันนี้พวกเราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า
Build your Escape
สร้างและหาทางออก
แล้วเราจะสร้างและหาทางออกได้ยังไงพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย
ฉันว่าเราน่าจะอยู่ในคุกนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนแล้วทางออกอยู่ไหนอ๋อนั่นไงฉันเจอแล้วมีลูกศรอยู่ข้างนอกนั่นน่ะ
แล้วจะไปได้ยังไงอ่ะ
เราก็สามารถปีนบันไดขึ้นไปฝั่งนี้ได้ไง
ทำไมที่นี่กว้างขวางจังเลยแล้วนี่อะไรเนี่ย
เขามีข้อความเขียนไว้บอกว่าเราจะต้องทำการเก็บแผ่นเหล็กเพื่อใช้ทำการก่อสร้างท่อระบายอากาศ
ท่อระบายอากาศเนี่ยนะพี่ฝน
ใช่ท่อระบายอากาศนี่ไงช่องแอร์
แต่ว่าท่อระบายอากาศไม่มีเลยอ้าวหล่น
ไปไหนอ่ะ
แย่แล้วคุณตำรวจมา
เดี๋ยวก่อนเราจะต้องไปเก็บแผ่นเหล็กไงปุ๊กปิ๊ก
นี่ไงพี่เอกเจอแผ่นเหล็กแล้ว
เจอแผ่นเหล็กแล้วเหรอ
ช่วยฉันด้วย
จริงด้วยเจอแผ่นเหล็กแล้วเออ
อ้าวเป็นอะไรกัน
เป็นลมเดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกลงไปช่วยเอง
เดี๋ยวก่อนแย่แล้วตอนนี้พี่ฝนเป็นลมมาทางนี้แล้วเข้าช่วยด้วย
แย่แล้ว กำลังมาช่วยใจเย็นก่อนนะ
ไม่ทัน
เรียบร้อยพวกเรากลับมาแล้ว
ใช่กลับมาใหม่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้พวกเราจะต้องทำการวางแผน
พี่เอกมองเห็นแล้วมีแผ่นเหล็กซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆ
จริงด้วยมีแผ่นเหล็กซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นเราจะต้องแยกย้ายกันตามหา
ฉันเจอแล้วอยู่ใต้บันไดหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนฉันเจอปุ่มอะไรบางอย่างฝั่งนี้อยู่หน้าห้องขังอ่ะ
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ทางนี้ทางนี้วิ่งมาทางนี้แล้วเข้า
พี่ฝนมาแอบก่อนดีกว่า
ดูท่าทางฉันน่าจะแอบไม่ทันเดี๋ยวฉันกลับมาใหม่ก็แล้วกันนะเออ
เดี๋ยวมาช่วยพี่เอกแล้ว
เดี๋ยวมาใหม่ ทำไมวันนี้พวกเราเป็นลมกันบ่อยจังเลย
แย่แล้วคุณตำรวจมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็กลับมาใหม่ก็แล้วกันนะ
ตอนนี้พวกเรารวบรวมแผ่นเหล็กมาได้แล้วพี่ฝน
รวบรวมแผ่นเหล็กมาได้แล้วเหรอ
ฉันรวบรวมมาได้สี่แผ่น
เดี๋ยวก่อน ประตูเปิดเฉยเลย
ตรงนี้มีปุ่มสีแดงเปิดประตูได้นะ
ปุ่มสีแดงอันนี้สามารถเปิดประตูได้อย่างนั้นเหรอ
แต่เปิดได้แค่แป๊บเดียว
จริงด้วยเปิดประตูได้แต่เดี๋ยวก่อนแผ่นเหล็กนายเก็บมาแล้วนี่นะ
ฉันเก็บมาได้เนี่ยหนึ่งสองสามแผ่น
เพราะฉะนั้นตอนนี้พวกเราจะต้องนำไปต่อ
พี่เอกเก็บมาได้สองแผ่น
พี่เอกเก็บแผ่นเหล็กมาได้สองแผ่นเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนเราต้องรีบหน่อยแล้วนะ
ใช่เราจะต้องรีบแล้วล่ะนำมาต่อเลย
วางสามแผ่นได้นิดเดียวเอง
จริงด้วย วางได้แค่ทีละแผ่นเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องออกตามหาแผ่นเหล็กใหม่แล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคุณตำรวจวิ่งตามฉันมาแล้ว
นั่นไงถ้าเราสามารถต่อแผ่นเหล็กได้ครบแล้วก็เราจะออกไปจากที่นี่ได้เขามีทางออกเขาเขียนไว้
พี่คิดว่าน่าจะเกินห้าสิบแผ่นเลยนะเนี่ย
แย่แล้วพี่ฝนถูกคุณตำรวจวิ่งตามมา
เขากลับไปแล้วพี่ฝน
จริงด้วยเขากลับไปแล้วถ้าอย่างงั้นตอนนี้ได้โอกาส
เรามีเวลาอยู่ประมาณสามสิบวินาที
เดี๋ยวก่อนทำไมพี่ฝนหาแผ่นเหล็กไม่เจอเลย
พี่เอกเจอที่โต๊ะเขาด้วย
เจอที่โต๊ะเหรอ
พี่ฝนลองดูตามตู้ดิ
นี่ไง ใต้บันไดมีตู้อย่างเยอะเพราะฉะนั้นเปิดก่อน
เจอไหม
นี่ไงเจอแล้ว พี่ฝนเจอแผ่นเหล็กหนึ่งแผ่นแล้วพวกเรา
ฉันว่าไม่น่าจะพอหรอกนะ
ในห้องน้ำนี่มีหรือเปล่า
ในห้องน้ำงั้นเหรอ
นี่ไงเจอแล้ว
ไม่เห็นมีเลย
นี่ไงเจออีกแผ่นหนึ่งในโถส้วม
งั้นเดี๋ยวพี่เอกหยิบไปก่อน
แย่แล้วตอนนี้คุณตำรวจมาแล้ว
หนีก่อนทุกคน
เราจะต้องไปซ่อน
พี่ฝนหลบเร็ว
เดี๋ยวก่อนแย่แล้วฉันเป็นลมอีกแล้วพวกเรา
แล้วจะไปช่วยยังไงล่ะเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาใหม่ก็แล้วกันเขามีเวลานับถอยหลัง
แย่แล้วพี่ฝน ทำไงดีตอนนี้พี่ฝนหายไป
พี่ฝนไม่ได้หายไปพี่ฝนอยู่นี่
ไม่ใช่แผ่นเหล็กหายไป
แผ่นเหล็กหายไปหมดเลยเหรอ
แผ่นเหล็กที่พี่ฝนถือมาเมื่อกี้หายไปหมดเลย
จริงเหรอ
ทำไงดี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาใหม่ เน่ตอนนี้พี่ฝนหาได้มาหนึ่งสองสามเท่าไหร่แล้วเนี่ยหาไม่เจอ
พี่เอกหาเจอสามสามแผ่น
สามแผ่นแล้วเหรอ
เราต้องหาเยอะๆแล้วก็กลับไปทีเดียวนะ
จริงด้วยถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ เราจะต้องตามหาแผ่นเหล็กเยอะๆแล้วก็นำไปวางต่อกัน ให้หมดเลย
ฉันหามาได้ประมาณสิบแผ่นนะ
ฉันก็มีเหมือนกันพวกปิ๊ก
วางไปเลยพี่ฝน
วางลงไปแล้วต่อได้แค่นิดเดียว
พี่เอกว่าเราต่อแผ่นเหล็กมาเยอะแล้วไม่ใช่หรอ
ใช่ต่อแผ่นเหล็กมาเยอะแล้วแต่ดูท่าทางเมื่อกี้นี้ที่พี่ฝนเป็นลมอ่ะแผ่นเหล็กก็หายไปหมดเลย
ถ้าคุณตำรวจจับได้แผ่นเหล็กตรงนั้นจะหายไปไง
ใช่แผ่นเหล็กที่เราต่อไว้จะหายไป
แย่แล้วแบบนี้ต้องอย่าให้โดนจับได้
ใช่คราวนี้เราจะต้องตั้งใจ
ทำยังไงกันดีล่ะ
นี่ไงเราจะต้องตามหาแผ่นเหล็กที่ซ่อนอยู่นี่เมื่อกี้นี้เจอแล้วเจออย่างเยอะเลย
พี่ฝนเขาตามหาพี่ฝนอยู่นะ
ไหนอ่ะ
นั่นไงอยู่ข้างบนกำลังเดินลงมา
เขาไม่มาแล้วเขากลับไปนั่งที่นั่งเหมือนเดิม
เขากลับไปนั่งแล้วอย่างนี้ก็สบายแล้วดิ
ใช่สบายแล้วพวกเราคราวนี้เราจะต้องนำแผ่นเหล็กที่เรา ถือมานี่ไปต่อก่อน
พี่ฝนไปต่อก่อนก็ได้นะเดี๋ยวฉันจะตามหาแถวนี้ก่อน
เร็วเข้าพวกเราเราจะต้องตามหาแผ่นเหล็กอีกเยอะเลย
เหมือนกับว่าจะมีแผ่นเหล็กเกิดขึ้นมาใหม่อีกแล้ว
มีแผ่นเหล็กเกิดขึ้นมาใหม่เหรอ
ใช่แล้วพี่ฝน
ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยนำมาวางต่อกันแน่ได้ทางเดินเราใกล้จะออกไปจากที่นี่ได้แล้วนั่นเขามีเขียนบอกไว้ว่าทางออก
ทางออกอยู่ตั้งไกลนี่ห้าสิบแผ่นจะพอไหมเนี่ย
จะต้องตามหาต่อแต่เดี๋ยวก่อน คุณตำรวจเข้ามาแล้ว
เขาเดินตามเพกมาแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงเพกกำลังเดินขึ้นมา
มีแผ่นเหล็กมาต่อแล้วเรียบร้อย
มีแค่ห้าแผ่นต่อได้เท่านี้เองเหรอเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้ข้างล่างนี้ดูเหมือนกับว่าจะมีแผ่นเหล็กมาเกิดใหม่
แต่ว่าเหลือเวลาอีกสิบสามวิเลยนะ
สิบสามวินาทียังพอตามหาแผ่นเหล็กได้อยู่นี่พี่ฝนเจอแล้ว
เขามาแล้วนะ
เจอสามแผ่นเลยคราวเนี้ย
แย่แล้วเขาตามมาทางนี้
ไหนอ่ะ
นี่ไงเขาตามมาเนี่ย
จริงด้วยเขาลงบันไดมาแล้ว แต่เหมือนกับว่าเขาจะมองไม่เห็นพี่ฝนนะ
ใครก็ได้ช่วยพี่เอกที
<laughs> เดี๋ยวก่อนแย่แล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ก็พี่เอกเห็นพี่ฝนลงมาพี่เอกก็เลยดึงความสนใจเข้ามานะสิ
เป็นลมเลยเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่เป็นไรตอนนี้เก็บแผ่นเหล็กมาได้อย่างเยอะน่าจะเพียงพอ มาเร็วเข้า
ฉันกำลังหาอยู่หาไม่เจอเลยอ่ะ
ใช่ แถวนี้เข้ามาเกิดน้อยจังเลยแผ่นเหล็ก
หรือว่าอยู่ที่โต๊ะเขาหรือเปล่า
นี่ไงอยู่ในตู้
อยู่ในตู้เหรอ
ใช่อยู่ในตู้ตั้งสองแผ่นถ้าอย่างงั้นเก็บก่อนแล้วก็รีบไป
เวลาจะหมดแล้ว
<laughs> เปิดประตูก่อนเน่เปิดแล้วเข้ามาพอดีแย่แล้วประตูปิด
ประตูปิดพี่ฝนไม่รีบเข้าไปแล้ว
<laughs> นี่ไงเปิดแล้วเรียบร้อย คราวนี้พี่ฝนเจอแผ่นเหล็กมาอย่างเยอะจะนำไปต่อกันแล้วล่ะนะ
ยังไม่พอนะพี่ฝนน่าจะขาดอีกประมาณสามสิบแผ่น
สามสิบแผ่นเลยเหรอ
โดยประมาณนะตอนนี้เราก็เก็บมาน่าจะเกือบห้าสิบแผ่นแล้วนะเนี่ย
นี่ไงเรามาได้ครึ่งทางแล้ว
นี่ฉันอยู่ในห้องน้ำเก็บมาได้เยอะเหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นนำมาต่อเลยก็แล้วกันนะ
เข้ามาแล้ว
จะต้องไปแอบก่อนแย่แล้วแบบนี้ไม่ทันแน่นอน
เขาไม่อยู่แล้วพี่ฝน
เขาไม่อยู่แล้วเหรอ
เขากลับไปที่เก้าอี้เขาแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องออกตามหาแผ่นเหล็กใหม่ในนี้เราก็ซ่อนได้นะเนี่ย
ซ่อนได้ทุกที่จริงเหรอ
ใช่ซ่อนได้แต่ว่าเขาจะเจอเราหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวก่อนนะฝั่งนี้ในตู้มีหรือเปล่า
ในตู้ฉันดูไปแล้วนะไม่เจอ
นี่ไงฉันเจอแล้วเจอสองแผ่นเลย
แสดงว่าเขากลับมาเกิดใหม่ได้ด้วยเหรอ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็สงสัยดูท่าทางพี่ฝนน่าจะไปไม่ทันแอบอยู่ในตู้ก่อนก็แล้วกัน
พี่เอกเจอในถังขยะด้วย
เราจะต้องปิดตู้ก่อน
ถ้าไม่ปิดตู้เป็นไรไหม
เขาก็จะเจอแล้วไง
ช่วยด้วย
กลับเข้าไปทันหรือเปล่า
เกือบไปเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เกือบไปนะ
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้ ยังเหลืออีกครึ่งทาง
ทำยังไงดีเนี่ย
นายอยู่ไหนนะปุ๊กปิ๊ก
อยู่ใต้บันได
อยู่ใต้บันไดเหรอ
หาไม่เจอเลยแผ่นเหล็กหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย
ในถังขยะฝั่งนี้ไม่มีแล้ว
ข้างบนเต็มเลย
ไหนอะ
นี่ไงฉันดูอยู่
งั้นนายเก็บเลยก็แล้วกันเดี๋ยวฉันจะมาดูในตู้ฝั่งนี้
มีไหม
มีเน่เจออย่างเยอะเลย
นี่นี่ฉันเก็บได้เยอะมากเลยเปล่า
โอ้โหสุดยอดไปเลยปุ๊กปิ๊กคราวนี้นายเก็บแผ่นเหล็กได้อย่างเยอะเราจะได้กลับบ้านกันแล้วล่ะ
ข้างบนเยอะมากๆเลยนะทุกคน
เพราะฉะนั้นรีบเก็บเร็วเข้าคราวนี้เราจะออกไปจากที่นี่ได้แล้ว
หมดเวลาแล้วนะ
หมดเวลาแล้วเหรอ
เข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วต้องซ่อน
ฉันเข้าไปแอบในห้องน้ำก่อน
ฉันเข้ามาแอบในตู้เสื้อผ้า
นี่พี่เอกแอบตู้ฝั่งนี้
นี่เขาเรียกว่าตู้ล็อกเกอร์
พี่ฝนได้ปิดประตูแล้ว
เขาไม่มา
เขาไม่มาได้ไงอ่ะ
นี่ไงเขาไม่มาเขาตามหาปุ๊กปิ๊กอยู่
เขามาแล้ว
เข้ามาแล้วเหรอ
เขามาแล้ว
ถ้าเข้ามาแล้วก็กระโดด
แล้วพี่เอกจะทำยังไง
นี่พี่ฝนแอบเน่เรียบร้อยเขามองไม่เห็นพี่ฝนแล้วล่ะ
เหมือนเขาจะไปหาปุ๊กปิ๊กนะพี่ฝน
ปุ๊กปิ๊กนายเป็นไงบ้าง
ไม่ต้องห่วงตอนนี้เขาไปแล้ว
ถ้าเขากลับไปแล้วแล้วก็แบบนี้ก็จะเป็นโอกาสของเรา
ฉันว่าเขาตามหาเพราะว่าฉันเก็บแผ่นเหล็กได้เยอะสุด
จริงด้วย งั้นมาทางนี้แล้วเข้าเราจะต้องออกไปจากที่นี่เปิดประตู
เพจเก็บมาได้ห้าแผ่นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหน
นี่เน่เน่เอาไม้ดูแล้วเห็นเปล่า
ไหนอะ
นี่ไงแผ่นเหล็ก
โอ้โหนายเก็บมาได้อย่างเยอะ
นี่สิบสองแผ่นเอง
สิบสองแผ่นเลยเหรอ
แค่โหลเดียวเอง
นี่ฉันก็เก็บมาได้อย่างเยอะเหมือนกัน
พอๆกันเลยนะ
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องออกไปจากที่นี่ได้อย่างแน่นอน
งั้นไปกันเลยดีกว่า
ใช่นำไปต่อกันเลย
ต่อผ่านเลยนะพี่ฝน
ใช่ต่อให้ผ่านเลย
ต่อเลยพี่เอกต่อไปก่อนเลย
นี่ไงเราต่อได้แล้ว ยังเหลือแผ่นเหล็กที่พี่ฝนอยู่เราสามารถออกไปจากที่นี่ได้แล้ว
อ้าวไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนแย่แล้วพี่ฝนหล่นแย่แล้วทำไงดีแผ่นเหล็กขาดไปหนึ่งแผ่น
ไม่ต้องกลัวพี่ฝนพี่เอกเจอแผ่นเหล็กพอดี
เจอแผ่นเหล็กพอดีเลยเหรอ
นี่ไงหนึ่งแผ่น
จริงด้วยงั้นคราวนี้เราจะต้อง รีบไป
ฉันว่าหาไปเพิ่มอีกหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหน
นี่ในห้องน้ำเจอแผ่นหนึ่ง
เจอแผ่นหนึ่งเหรอ
จริงด้วย มีเยอะดีกว่า
แต่ว่าพี่ฝนน่าจะไม่ต้องตามหาแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าน่าจะเหลืออีกแค่แผ่นเดียว
พี่ฝนเดินหล่นลงมาไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่ฝนเดินหล่นลงมาเมื่อกี้นี้ไงเร็วเข้าจะหมดเวลาแล้ว
จริงๆแล้วขาดสามแผ่นพี่ฝน
แผ่นเดียวเท่านั้น
ก็แผ่นล่างแล้วก็แผ่นบนอีกสองแผ่นนะ
มาเร็วเข้าหมดเวลานับถอยหลังห้าวินาที
นี่หยิบมาเต็มที่เลยคราวนี้
คราวนี้เราจะต้องไปได้อย่างแน่นอน
รับรองว่าครบแน่นอน
เร็วเข้าเร็วเข้าหมดเวลาแล้วหมดเวลา
ฉันต่อให้เรียบร้อยแล้วทุกคน
ผ่านไหม
ยังไม่ผ่าน
ยังไม่ผ่านอีกเหรอ
ฉันเอามาสองแผ่นเขาเลยประกบให้ด้านข้าง
ถ้าอย่างนั้นพี่เอกจะต้องรีบต่อแล้ว
นี่ไงเรียบร้อย
ผ่านแล้วเปิดประตู
เปิดเลยนะ
เปิดเลย เดี๋ยวก่อน ฉันว่าปัญหาเกิดแล้วล่ะ
มีอะไรพี่ฝน
ถ้าดูจากข้างนอกนี้ ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรหมายความว่าไง
<laughs> เดี๋ยวก่อนข้างนอกนี้ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวก่อนนี่อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ใช่เราอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย